หากมีโอกาสอีกครั้งฉันจะไม่ยอมเป็นหมารับใช้ของพวกมันอีกแล้ว การกลับมาของหมาล่าเนื้อตระกูลดาบเลือดเหล็ก เอ๊ะ ฉันแค่กำลังสงสัยอยู่เลยว่าใครเป็นคนเขียนรายงานพวกนี้ ที่แท้ก็เป็นเธอนี่เอง เธอกำลังจะบอกว่าวีโนเปียนมีเหล็กในส่วนที่สองที่ยังไม่ถูกค้นพบงั้นหรือ ถ้าคิดว่าขอแค่เขียนรายงานมาส่งหรือสักแต่มัวจะทำมั่วๆแล้วก็ ฉันจะหักคะแนนโคคาทุกคน10 คะแนนเข้าใจใช่ไหมคุณบีเคอร์ผู้สอบข้อเขียนได้อันดับที่หนึ่ง พลาดจนได้แสดงว่ายุคนี้ยังไม่ได้ค้นพบเหล็กในส่วนที่สองงั้นเหรอเนี่ย งั้นก็มาทดสอบกันดูสิว่าไอ้เหล็กในส่วนที่สองเนี่ยจะซ่อนอยู่ในบริเวณช่องท้องจริงไหม
โอ้นั่นมัน
เอ๊ะ เท่านี้ก็น่าจะพิสูจน์ได้แล้วใช่ไหมครับศาสตราจารย์เบนซี มีเหล็กในอยู่ในส่วนที่สองด้วยเหรอเนี่ยนี่ถือเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่จะช่วยไขปริศนาเกี่ยวกับพฤติกรรมแปลกๆของวีโนเปียนได้ทั้งหมด ที่สำคัญคนที่ค้นพบยังเป็นแค่นักเรียนธรรมดาด้วยซ้ำเนี่ยนะ <coughs> ฉันขอเพิ่มคะแนนให้กับโคคาร์ด1 คะแนน ส่วนเธอบีเคอร์หลังเลิกเรียนให้ไปพบฉันที่ห้องแล้วช่วยอธิบายทั้งหมดมาเท เข้าใจแล้วครับ
ว้าว สุดยอด เป็นการค้นพบครั้งแรกเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย ตอนแรกฉันก็คิดว่าจะดูเท่ต้องเก่งแค่กีฬาเท่านั้นซะอีก ไม่คิดเลยว่าเรียนเก่งก็จะทำให้ดูเท่ได้เหมือนกันน่ะ แต่เขาก็เล่นกีฬาเก่งเหมือนกันไม่ใช่หรือไง จำตอนที่เขาเผชิญหน้ากับทิวดอร์แล้วก็ซานโซตอนแข่งนัฟตาลีไม่ได้หรอ แต่ที่สุดยอดยิ่งกว่านั้นก็คือ
สุดยอดเลยบีเคอร์
ใบหน้าที่ซ่อนอยู่ภายใต้ทรงผมกับแว่นหนาๆนั้นต่างหากล่ะ
แรงระเบิดเมื่อวานนี้ ทำให้เอฟิโบหนีรอดไปได้ สุดท้ายหลักฐานที่เราได้ก็มีแค่สมุดบัญชีที่อยู่ในตู้เซฟของผู้อำนวยการเท่านั้น ข้อมูลในบัญชีคือจำนวนเด็กที่ถูกส่งไปเป็นอาหารของพวกปีศาจ แต่สถานที่ที่พวกมันส่งเด็กออกไปนั้นกลับไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องกันเลย เพราะงั้นจึงตีความได้ว่าในเมืองหลวงแห่งนี้อาจจะมีขุนนางปีศาจอยู่อีกหลายตัวก็เป็นได้ แต่ประเด็นคือคนที่เราเห็นในตอนนั้น 1 ใน 10เซซ่า อาจจะอยู่ในอะคาเดมี่นี้ด้วยก็เป็นได้ การกลับมาของหมาล่าเนื้อตระกูลดาบเลือดเหล็ก ภายในอะคาเดมี่แห่งนี้มีชมรมหนังสือพิมพ์ที่โด่งดังไปทั่วทั้งเมืองหลวง พวกเขามีอิทธิพลเป็นอย่างมาก หนังสือพิมพ์พวกนี้ขายดียิ่งกว่าแพนเค้กในเมืองหลวงซะอีก และชื่อของชมรมนี้ก็คือ ไลเซียม และผู้ที่เป็นหัวหน้าชมรมนี้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ไลเซียมนะคะ
นักศึกษาปี 3 หัวหน้าชมรมไลเซียม โดโรเรส ลูน ควาวาดิส
การที่พวกเธอทุกคนกล้าสมัครเข้ามายังชมรมที่มีชื่อเสียงอย่างไลเซียมแบบนี้ ฉันก็เชื่อว่าทุกคนในที่นี้มีศักยภาพมากพอเหมือนกัน เอาละทุกคนมาเริ่มแนะนำตัวกันหน่อยเถอะ
ผมจะเป็นขุนนางที่สามารถทำทุกอย่างได้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือกิจกรรมชมรมก็ตาม นักศึกษาปี 1 ทิวดอร์ ลามันชา ดองกี้โฮเต้ ฉันไม่อยากให้คนอื่นมองว่าตัวเองมีดีแค่พละกำลังแต่ไร้สมอง เพราะงั้นก็เลยเข้าชมรมนี้เพื่อจะแสวงหาความรู้ให้มากขึ้น นักศึกษาปี 1 ซานโซ บาลาทาเลีย
เงินตรา ข้อมูล และอำนาจ คือขุมพลังที่เชื่อมโยงกันอย่างแท้จริง ฉันคิดว่าข้อมูลคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในอำนาจทั้งสาม ก็เลยเลือกเข้าชมรมนี้ค่ะ
นักศึกษาปี 1 ซินแคลร์
ฉันเลือกเข้าชมรมที่ดูโดดเด่นและมีวิสัยทัศน์มากที่สุด เพราะงั้นฉันก็จะพยายามให้ดีที่สุด เช่นเดียวกันค่ะ
นักศึกษาปี 1 บีแอนก้า พูอัชเชอร์ ผมชอบการวิเคราะห์และรวบรวมข้อมูลเป็นพิเศษ เพราะงั้นผมเลยคิดว่าชมรมหนังสือพิมพ์น่าจะเหมาะกับผมที่สุดครับ นักศึกษาปี 1 ฟิกกี้ พอดีว่านักเรียนทุกคนต้องโดนบังคับเข้าสักชมรม ผมก็เลยเข้าตามฟิกกี้แค่นั้นแหละ นักศึกษาปี 1 บีเคอร์ ไลเซียม ชมรมที่มีชื่อเสียงทั้งภายในและภายนอกอะคาเดมี่ ถ้าเราอยู่ในชมรมนี้แล้วก็ต้องหาข้อมูลได้ง่ายกว่าเดิมแน่ ถึงจะยุ่งยากนิดหน่อย เพราะได้มีนักบุญอยู่ด้วยก็เถอะ
นายชื่อบีเคอร์สินะ ทัศนคติครึ่งๆกลางๆแบบนั้น คงเป็นนักข่าวของชมรมไลเซียมไม่ได้หรอก เอ๊ะนั่นมัน
เดี๋ยวสิ
นายคือคนนั้นสินะ ว่าแล้วว่าเคยเห็นหน้านายที่ไหนมาก่อน ไม่คิดเลยว่าดาวเด่นอย่างนายจะมาเข้าชมรมพวกเราด้วย
ฉบับพิเศษ อัจฉริยะหน้าหล่อโคคาปี 1 ปรากฏตัวขึ้นในการแข่งขันนัฟทาลีคือใครกันแน่ เมื่อวานช่วงบ่ายในวิชาพละของปี 1 มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันที่น่าจับ <laughs> นั่นนายนี่หว่าบีเคอร์
แอนนา บทความนี้ลงไปตั้งแต่ตอนไหนน่ะ ถ้าได้ข้อมูลเกี่ยวกับเด็กใหม่ หน้าตาดีมาแล้ว ยังไม่รีบเอาไปทำบทความแล้วก็ ฉันคงเรียกตัวเองว่านักข่าวไม่ได้หรอกนะ
นักศึกษาปี 3 รองหัวหน้าชมรมไลเซียม แอนนา
ให้ตายสิ ทุกคนฟังทางนี้นะ ตอนนี้พวกปี2กับปี3กำลังออกไปรวบรวมข่าวใหม่อยู่ เพราะงั้นกิจกรรมของวันนี้เราจะใช้สมาชิกทุกคนที่อยู่ที่นี่แทน
วันที่ X เดือน X อย่างรุ่งสางของเมื่อวาน ตัวตนลึกลับได้ปรากฏตัวขึ้นและได้เข้าโจมตีสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า XX รายงานพวกนี้เกี่ยวกับการระเบิดภายในเมืองหลวงเมื่อวานสินะครับ
ใช่แล้ว นี่ฉันยอมออกไปนอกอะคาเดมี่เพื่อเขียนข่าวโดยเฉพาะเชียวนะ พวกเราตั้งทฤษฎีว่าคนร้ายของเหตุการณ์ในครั้งนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงในช่วงนี้ด้วย แต่ว่าที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือศพที่เจอในครั้งนี้คือศพของพวกเด็กกำพร้าทั้งนั้นเลย
นี่บีเคอร์ นายคิดว่าใช่คนเดียวกับหมอนั่นไหม ศพของพวกนั้นน่าจะมาจากพวกปีศาจมากกว่า
เอาละเอาละงั้นพวกเรามาคิดชื่อที่จะใช้พาดหัวข่าวด้วยกันดีไหม
วายร้ายผู้น่าสะพรึงกลัวได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว ภายนอกอะคาเดมี่มี monster สัญจรอยู่รอบๆเมืองหลวง องครักษ์เมืองหลวงมัวทำอะไรอยู่กันแน่ ตัวตนชั่วร้ายเกินกว่าจะจินตนาการได้กำลังท้าทายตระกูลควาวาดิส ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการตายอย่างปริศนาของพวกเด็กๆ
อืม ดูไม่ค่อยน่าสนใจสักอันเลยแฮะ
บางทีอาจจะเป็นเพราะวายร้ายยังไม่มีฉายาหรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่พวกอาชญากรชั่วมักจะมีฉายาน่ากลัวน่ากลัวอย่างเช่นเครื่องบดเนื้อไม่ก็หนวดฟ้านี่นะ
ทิวดอร์ ความคิดนายเฉียบแหลมมาก
เอ๊ะจริงเหรอ ถ้างั้นใช้ชื่อราชาเงาแห่งความตายดีมา
นี่ก็เบียวเกิน
อ๋อ ถ้างั้นปีศาจระเบิดแห่งความวิบัติล่ะ
ยาวเกินไป ฉันว่านักฆ่าเด็กกำพร้าน่าดึงดูดกว่าเยอะเลย
ฉันโหวตมิสเตอร์ไวไล
ไนท์ฮาว หน้ากากที่เราเก็บได้ในที่เกิดเหตุเป็นของไนท์ฮาวแน่นอน แล้วทำไมของแบบนี้ถึงไปอยู่ที่นั่นได้ล่ะ เขาเป็นคนที่ถ่อมตัวมาก ไม่เคยแสวงหาชื่อเสียงหรือเกียรติยศเลยด้วยซ้ำ
ตัวข้าเองก็มีขีดจำกัดเช่นกัน แต่ข้ายินดีที่จะมอบทุกอย่างที่มีให้กับพวกเขา
ตอนเกิดเหตุการณ์ปานมรณะ เขาก็ช่วยรักษาผู้คนที่อยู่ในสลัมด้วยความเมตตา การเสียสละและความรักที่เขามอบให้กับผู้ที่เขาช่วยนั้นคือของจริง เพราะงั้นเราถึงได้มั่นใจว่าที่เขาขโมยน้ำตาแห่งเทพีในตอนนั้นก็เพื่อจุดประสงค์อันยิ่งใหญ่แน่นอน แต่ทำไมเขาถึงได้ไปอยู่ในที่เกิดเหตุได้ล่ะ หรือว่าเขาคือคนที่ฆ่าผู้อำนวยการของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากับเด็กๆพวกนั้นจริงๆ สายตาของเราต้องไม่พลาดแน่ๆ เรามั่นใจว่าเขาเป็นคนดี แต่ถ้าคุณไนท์ฮาวคือผู้ที่ก่อเหตุจริง เขาก็คงทำไปเพราะมีเหตุผลบางอย่างแน่นอน
ไนท์ฮาวเป็นชื่อที่เหมาะสมดีนะครับ
อะ เอ๊ะ
คล้ายกับพวกบาบาเลียนที่ดูก้าวร้าวและโดดเด่นมาก ผมเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ฟังดูชั่วร้ายแล้วก็น่ากลัวดีนะครับ
อะ คือว่า ถ้าอย่างนั้นเราใช้ชื่อไนท์ฮาวกันดีไหมคะ อะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราพูดออกไปด้วยเหรอ ถ้างั้นพวกเราพาดหัวข่าวแบบนี้กันไหม ไนท์ฮาวอาชญากรสุดโฉดแห่งเวเนเทีย ตัวตนที่แท้จริงของเขาคือใครกันแน่ อะ แอนนา บทความของไลเซียมจะต้องเสนอแต่ความจริงเท่านั้นนะ เรายังพิสูจน์ไม่ได้เลยว่าเขาใช่คนร้ายตัวจริงหรือเปล่า
เฮ้เพื่อน นายคิดว่าไง เรื่องอะไร ก็เรื่องไนท์ฮาวไง นายคิดว่าเขาใช่คนร้ายหรือเปล่า ฉันไม่สนหรอก ทำไมจู่ๆนักบุญถึงได้เอ่ยชื่อไนท์ฮาวขึ้นมากันนะ <laughs> แต่ถ้านายต้องเลือก นายคิดว่าเจ้านั่นเป็นคนแบบไหนกันล่ะ ก็ต้องเป็นคนไม่ดีนะสิ เขาต้องเป็นคนร้ายแน่นอน ใช่ไหมฉันเองก็คิด เอ๊ะ
ไนท์ฮาวต้องเป็นคนร้ายแน่นอนงั้นเหรอ นายมั่นใจขนาดนั้นเลยหรือไง
ฮะ